สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่าฝรั่งหนึ่งต้นเนี่ยเราสามารถปล่อยไว้ได้กี่ผลนะครับ ซึ่งในการพิจารณาว่าฝรั่งเราเนี่ย ควรจะปล่อยไว้สักกี่ผลดีในหนึ่งต้นนะครับ สิ่งที่ควรพิจารณาก็คือขนาดของลำต้นก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะดูว่าต้นเนี่ยมันสามารถรองรับตัวของอ่าผลเวลามันแก่แล้วเนี่ย กิ่งจะไม่ฉีกกิ่งจะไม่หักนะครับ สมมุติตัวเนี้ยเวลามันออกลูกใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะโน้มลงมาแบบนี้นะครับ เหมือนอย่างเนี้ยที่เรามาห่อนะครับ มันก็โน้มมาอย่างนี้หนึ่งก็คือพิจารณาขนาดต้นก่อน สองก็คือดูว่ากิ่งเนี่ยที่เราไปห่อเนี่ย มันเป็นง่ามหนังสติ๊กที่มันจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่ว่า พอหนักแล้วมันจะฉีกขาดเหมือนกิ่งนี้ไหมนะครับ โดยถ้าเป็นกิ่งตรงๆแบบนี้ที่มันพุ่งตรงไปอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถห่อได้เต็มที่เลย ซึ่งถ้ามันออกมาเป็น สิบลูกนะครับ เราก็ควรจะไว้ประมาณสักหกถึงเจ็ดลูกนะครับ เพราะว่า กิ่งเนี่ยมันจะได้รองรับได้อาทิเช่น ถ้าเราไว้สัก ห้าลูกแล้วกันนะครับห้าลูกมีผล เวลามันออกมานะครับ น้ำหนักเนี่ย มันก็จะโน้มเฉลี่ยไปว่า กิ่งนี้สองลูก กิ่งนี้สามลูกอย่างเงี้ยครับ มันก็จะโน้มมาแล้วมันจะจะไม่ทำให้ตัวของน้ำหนักของอ่าผลฝรั่งเนี่ย ดึงให้กิ่งมันเสียหายได้ เพราะว่าอะไร โอ้โหกำลังจะเก็บฝรั่งแล้วนะครับ มาดูอีกทีนึงกิ่งฉีกไปแล้วกิ่งฝรั่งก็คือลูกฝรั่งเนี่ยมันยังไม่ทันจะแก่จัดเลย เราก็จะเสียผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับ ก็คือว่า แทนที่จะได้ฝรั่งไปขายกิ่งดันมาหักซะก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า เราพิจารณาว่าในต้นที่มันเป็นต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย พอเราไว้เขาเรียกว่าไว้ผลเต็มที่แล้วเนี่ยเรามาเก็บห่อให้มันหมดแล้วเนี่ย ลูกฝรั่งเนี่ยมันจะออกพร้อมกันไหมนะครับ ผลฝรั่งเนี่ย จะบอกว่าถ้าในช่วงที่เราทำรุ่นรุ่นหนึ่งพอมันมีผลอยู่เนี่ย แล้วเรามาห่อฝรั่งเนี่ยมันจะไล่เขาเรียกว่า ไล่ทยอยออกแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้โดยที่ต้นเนี่ยเราไม่ได้มีการตัดแต่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัดแต่งอยู่ใกล้ๆกันแต่ขออธิบายตรงนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีการตัดแต่งหรือว่าแบ่งโซนเพื่อให้ฝรั่งเนี่ยมันเฉลี่ยกันออก มันจะออกพรึบทีเดียวทั้งต้นก็คือแก่พร้อมกันเราก็เก็บไปทีเดียวแล้วก็ทำใหม่เป็นรุ่น แต่มันคือที่จะทำให้ฝรั่งเนี่ยมันแบบไม่มีขาดช่วงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ในหนึ่งต้นนะครับเราก็ตัดแต่งตัดแต่งเสร็จ ไอ้กิ่งที่เราตัดแต่งไปใหม่เนี่ย พอเราตัดแต่งไปปั๊บ กิ่งเก่ามันออกดอกติดผลมันก็จะใช้ระยะเวลาสองเดือนพอสองเดือนเสร็จ ไอ้พวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันสองเดือน พวกนี้ก็จะเริ่มมีดอกแบบนี้แล้วก็จะเริ่มห่อได้พอห่อตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็มาตัดแต่งตรงนี้ พอตัดแต่งไปแล้วเนี่ยฝรั่งมันก็จะมีการหมุนเวียนมีผล ให้เราได้ ออกสู่ตลาดตลอดเลยนะครับก็อันนี้ เอ่อเอามาเสริมในเรื่องของว่าฝรั่งเนี่ยต้นหนึ่งห่อไว้ได้กี่ผลนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นคำตอบนะครับก็คือหนึ่งพิจารณาในเรื่องของอ่าขนาดต้นก่อนแล้วก็อายุมันว่าต้นสูงแค่ไหนอย่างของผมเนี่ยต้นสูงท่วมหัว ประมาณสองเมตรกว่าสองเมตรกว่า ก็โน้มลงมาห่อนะครับอาจจะยุ่งยากในการห่อเพราะว่าอันนี้อะไรคือเราห่างหายไปช่วงที่ว่า ไม่ค่อยได้เข้าสวนเลยในช่วงหน้าฝนเพราะว่ามัวแต่ไปทำงานนะครับงานก็คืองานหลักของเรานั่นแหละงานประจำนั่นแหละแล้วอันเนี้ยพวกต้นไม้อะไรเนี้ยมันก็สูงช่วงวันหยุดเนี่ยเราก็เลยเข้ามารีบห่อก็จะเห็นว่าต้นนึงเนี่ยผมจะเฉลี่ยห่อไว้ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบลูกนะครับอันนี้จะเป็นต้น เจินจูหงปาเลอร์นะครับก็เป็นฝรั่งไส้แดงอีกหนึ่งตัวที่ดกพอสมควรอันนี้ก็เป็นต้นที่อยู่หลังสวนนะครับ ก็เดี๋ยวมีลูกก็ น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับผมอาจจะเอาไว้โชว์ เคยผ่าโชว์ไปแล้วแหละนะครับตัวนี้ก็เป็นฝรั่งดกอีกตัวหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็น่าจะได้รับ ความรู้จากประสบการณ์ที่ผมได้มาแชร์กันนะครับก็คือ มีการทำผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ผ่านมาคือ ได้รับ จากการได้รับผลจากการที่ผมเนี่ยได้ทำแล้วผมก็มาสรุปแล้วก็มาทำเป็นวิดีโอเอามาฝากให้กับสมาชิก สำหรับช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับเพราะว่าช่องเราคอนเซ็ปต์ของเราก็ยังเหมือนเดิมก็คือลดการซื้อเขาแล้วเราทำเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่เนี่ยเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะครับคือกดปุ่ม สีแดงด้านล่างนะครับของวิดีโอแล้วก็กดลูกกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีอัปโหลดขึ้นนะครับท่านจะได้เข้ามาดูได้อย่างทันท่วงทีนะครับวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ